อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหนไผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
อรุณทอแสง เพราะความแข็งแรงภายใน อรุณทอแสง มีเปลี่ยนแปลงมีจิตแจ่มใส อรุณทอแสง มีนายแหนงร่วมแรงร่วมใจ พลังยิ่ง
คุณผู้ชมครับถ้าอู้ถึงเรื่องของสมาธินะครับก็ถือว่าเป็นหลักสูตรของสถาบันพลังจิตตานุภาพนะครับนั่นก็คือเรื่องของหลักสูตรครูสมาธิที่เราได้ยินกันเป็นประจำนะครับและบัดเดี๋ยวนี้ทางจังหวัดลำปางนะครับซึ่งก็จะได้เปิดรับสมัครผู้ที่สนใจมาเรียนเป็นหลักสูตรครูสมาธินะครับการเฮียนเปิ้นเฮียนกันจะได้กันพ่องนะครับมีภาควันเสาร์วันติดกาวันจันทร์ถึงศุกร์กาช่วงเวลาไหนพ่องแล้วไผ่พ่องนะครับตีเหมาะกับการเฮียนหลักสูตรนี้ครับเราจะได้มาอู้จากันกับผู้ร่วมรายการสองท่านด้วยกัน ข้างๆผมนะครับคุณชัยธวัฒน์จารุทัศน์อาจารย์ประจำสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาสองวัดเชตวันจังหวัดลำปางครับและแหมทานหนึ่งนะครับคุณนวลศรีจารุทัศน์อาจารย์ประจำสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาเสาสองวัดเชตวันจังหวัดลำปางสวัสดีถึงสองท่านครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
นี่ลูกลำปางมาเลยเนาะ
อ้าวครับผม
ครับอันก่อนก่อนตีเขาจะอู้ถึงหลักสูตรที่เปิ่นจะเฮียนการจะเอี้ยนะครับจะได้ถามว่าความเป็นมาของสถาบันพลังจิตตานุภาพเป็นสถาบันเกี่ยวกับการสอนจะได้ห้องครับ
ครับ ก็สถาบันนี้ก็ก่อตั้งโดยพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรนะครับ
ครับ
ซึ่งได้รับการเอ่อใส่ถ่ายทอดมาจากหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเอ่อท่านได้ไปรับเอ่อเป็นพระอุชา
อืมเจ้า
แล้วก็ก่อตั้งมาแล้วก็ได้มีการจดบันทึกการทำสมาธิจากหลวงปู่มั่นโดยตรงนะครับ
ครับ
เอ่อเราเริ่มมีการเรียนการสอนสมาธิในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
อื
เจ้า
เป็นต้นมานะครับ
ม ปีนี้หกเจ็ดก็ถือว่าเปิดมาหลายปีแล้วเหมือนกันเนาะ
ก็ ยี่สิบเจ็ดปีมา
ยี่สิบกว่าปี
เซาเจ็ดปี
แล้วครับ
เจ้า
แล้วอ่ะ
ก็ถ้าพูดถึงจำนวนรุ่นแล้วผ่านมา ห้าสิบ รุ่นแล้ว
อืมเจ้า
ครับ
ครับ
อ๋อ
ก็
บัดเดี๋ยวนี้อู้ถึงถ้าเป็นสาขาแต่ละจังหวัดเนี่ยครับทั่วประเทศตอนนี้มีนักน้อยบ่ใดบ่ฮู้ครับ
ก็มีทั้งหมดอยู่ สามร้อยสิบสอง สาขา
อ๋อก็ครับ
พนาสามร้อยสิบสอง ตั้งแต่กระจายอยู่ทุกจังหวัด
ภาคเหนือ
อื
เจ้า
ทุกจังหวัดเลยนะครับ
ม
บางจังหวัดก็มีหลายสาขา ห้าหก สาขา อย่างเช่นที่เชียงใหม่ก็มีหลายสาขาที่อยู่แถวดอยสะเก็ด
เจ้า
ครับครับ
เนี่ยนะครับ
อ๋อเจ้า
โอ้จากสามร้อยปลายสาขาของเราเป็นสาขาที่สองแสดงว่าเราก็เริ่มต้นตั้งแต่แรกๆเลยเหมือนกันครับถ้ายังอ่านอา
แรกๆเริ่มๆเจ้า
<laughs> ใช่ครับ
จารย์แม่นก็
ใช่ครับ
อ่า
อืม
ท่านท่านยังเผยแพร่ไปเปิดที่ต่างประเทศด้วยนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ไป
เจ้า
ก็ครับ
ที่แคนาดาไปที่สหรัฐอเมริกาไปที่ออสเตรเลียค่ะ
ครับ อื
อื
เปิ้นฮ้องว่าหลักสูตรครูสมาธิ
ครับผมจริงๆสถาบันเนี่ยเปิดหลายหลักสูตรแต่
อืมเจ้า
ครับ
เจ้า
หลักสูตรหลักที่พระอาจารย์หลวงพ่อรักเสมอเลยนะรักมากๆก็คือหลักสูตรครูสมาธิ
อื
อ๋
ครับ
ม
อ
แล้วหลักสูตรครูสมาธินี่เป็นจะใดเจ้า เปิดการเรียนการสอนจะใด
อ๋อ เออหลักสูตรครูสมาธิเนี่ยจะเป็นหลักสูตรที่จะว่าไปแล้วก็คือเดินทางสายกลางตามเ
เจ้า
ครับ
จริญรอยตามหลวงปู่มั่นโดยตรงนะครับ
อืม
มีเรียนทั้งภาคทฤษฎีด้วยและก็ภาคปฏิบัตินะครับภาคทฤษฎีก็คือเรียนรู้ตั้งแต่หลักการทำสมาธิ
อ๋อ เจ้า
ครับ
สภาพแวดล้อม
เจ้า
สมาธิเป็นยังไงญาณเป็นยังไงฌานเป็นยังไงวิปัสสนาเป็นยังไง
อื
เสร็จแล้วก็ให้มีการปฏิบัติ
ม
นะตลอดในระยะเวลาเรียนทั้งทฤษฎีกับปฏิบัติหกเดือนด้วยกัน
เจ้า
ทำไมถึงต้องใช้ระยะเวลางานมาก
ครับ
ก็คือเพื่อให้ทุกท่านได้ปฏิบัติจนเกิดความชำนาญ
อืมเจ้า
นะจนกว่าพอเกิดเหตุการณ์อะไรปั๊บสามารถที่จะตั้งสติได้ ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ครับผม
อืม สำคัญตรงที่ว่าควบคุมอารมณ์ตัวเองเพราะถึงวันนี้สังคมเราต้องยอมรับนะคุณผู้ชมการควบคุมอารมณ์ตัวตัวเก่าการบ่มี
อือฮึ
อืม
สมาธินี่คือ
เจ้า
น้อยลงหนา
แม่นละเจ้า
ค่ะ
อันแสดงว่าหลักสูตรนี่คือเหมาะในยุคปัจจุบันจริงๆ
ใช่ค่ะ
อืม
ครับ
ที่เรียก ที่เราเรียกว่าเป็นพลังจิตหรือกำลังใจนั่นเองค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าเราสังเกตดูในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
คนเราจะขาดตรงนี้เยอะ
เจ้า
ทั้งๆที่พระอาจารย์หลวงพ่อจะบอกว่าทุกคนมีสมาธิ
อืม
อืม
ธรรมชาติ
ครับ
เจ้า
แต่มีไม่เท่ากันน้อยบ้าง มากบ้างต่างกันแต่ละคนต่างกรรมต่างวาระ
ครับ
เอ่อ ใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็จะหมดไป ถ้าเราไม่สร้างขึ้นมาทำขึ้นมาเนี่ย
เจ้า
มันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่อย่างที่เราเห็นเนาะ ตามข่าวตามอะไร
ครับ
อืม
สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น โดยที่ว่าขาดการยับยั้ง
อื
ของสติปัญญาอันนี้
ม
เจ้า
ค่ะนำมาซึ่งอันตรายที่
ครับครับ
ที่จะบอกว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมหันต์ค่ะ
อืม
เฮียนกันหกเดือนเลยกะครับ
หกเดือนเลยครับมีสองภาคด้วยกันจันทร์ถึงศุกร์กับเสาร์อาทิตย์นะครับ
อ๋อกะครับ ครับ ถ้าจันทร์ถึงศุกร์นี่เฮียนช่วงไหนครับ
ก็ สิบแปดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกา
เลิกงานแล้วกลับไปเฮียนได้
อืม
ครับผม
อีเนาะ
คล้ายๆภาคค่ำเจ้า
อ๋อ
หลักสูตรนี้จะเหมาะกับ วัยทำงาน
คนทำงานเจ้า
คนทำงานนะครับ
ครับครับ
ส่วนภาคเสาร์อาทิตย์นี้ก็เรียนตั้งแต่ เก้าโมงนะ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับ เก้านาฬิกาจนถึง
เจ้า
สิบหกจุดสามศูนย์ น
อืม ตลอดทั้งวัน
อ่าทั้งวัน
ตลอดทั้งวัน
ค่ะ
แต่หกเดือนเหมือนกันอีเนาะ
เจ้า
หกเดือนเหมือนกันครับ
ตลอดหกเดือนเนี่ยคนที่มามาเฮียนหลักสูตรเนี่ยได้เฮียนอะหยังพ่องครับ
อืม
อ๋อ เรียน เอ่อ เป็นสมาธิขั้นพื้นฐานนะคะ
ครับ
อันดับแรกก็คือวิธีการทำสมาธิเบื้องต้น อันนี้พระอาจารย์จะแนะนำในเรื่องของ อ่า จุดประสงค์ของการทำสมาธินะคะว่าบอกชัดเจนเลยว่าทำสมาธิเนี่ยทำไปเพื่ออะไร
ครับ
พระอาจารย์หลวงพ่อบอกว่าเพื่อสะสมพลังจิต เป้าหมายชัดเจนเลยค่ะว่าต้องการพลังจิตนะคะ
อื ม
เพราะ
อืม
ครับครับ
ตัวนี้สำคัญ อันที่สองก็คือวิธีการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่
เจ้า
อิริยาบถที่เราจะใช้ในการทำสมาธิก็จะมียืนเดินนั่งนอนทำได้ทั้ง
ครับ
เจ้า
สี่อิริยาบถนะคะ อ่า เวลาที่ เหมาะสม สถานที่ที่เหมาะสม อากาศที่เหมาะสมเป็นยังไงอันนี้เป็นการปูพื้นฐาน
อืมเจ้า
แล้วก็เวลาเราจะเริ่มทำสมาธิเนี่ย เราจะมีหลักการอะไรบ้าง ตั้งแต่เริ่มการบริกรรมนะคะ
ครับ
เรื่องของการวางใจ เรื่องของความตั้งใจ มาจนถึงเรื่องของฌาน เรื่องของญาณ และเรื่องของวิปัสสนาค่ะเป็นการปูพื้นฐานการทำสมาธิเบื้องต้นนั่นเองค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
วิทยากรเป็นไผครับ
วิทยากรเนี่ยก็คือเป็นคนที่บุคคลที่เรียนหลักสูตรครูสมาธินะเมื่อเรียนจบเรียบร้อยแล้วถ้าสนใจอยากจะเป็นอาจารย์
เจ้า เป็นอาจารย์เจ้า
ครับ
ก็ต้องมาเรียนต่ออีกหลักสูตรหนึ่ง
อ
คือหลักสูตร
ืม
อ๋อครับ
อาจาริยศาสตร์สมาธิ
เจ้า
ซึ่งในหลักสูตรนี้ก็จะมีการเรียนการสอนการเทรนเรื่องเรื่องการวิธีการสอน
อืม
เจ้า
จับประเด็นนะจะสอนอย่างไรมีการสอบสอนด้วยนะครับ
เจ้า
อ๋
อืม
เข้มข้นค่ะเข้ม
สอบสอน
อ
เหมือนเหมือน
ข้นเข้ม
เข้ม
สอบ
ข้น
ข้น
ครู เจ้า
เออ
โอ
ก่อน้ไปอบรมหลักสูตรนี้สอบสอนก่อนสี่หัวข้อ
ครับครับ
เจ้า
พอกลับมาเรียบร้อยอีกสี่หัวข้อ
เจ้า
อืม
รวมแล้วแปดหัวข้อด้วยกันเข้มข้นครับ
เจ้า
อันนี้สำหรับคนที่จะมาเป็นครูเป็นวิทยากรให้เฮาแหม
เข้มข้นอืมเป็นครู
ครับ
กำเนี่ย
เรียกเรียก
ผม
นะครับ
ว่าเป็นอาจาริยสาค่ะ
อ๋
อ๋ออาจาริยสา
อาจารย์ยา
แ
อ
ค่ะ
สดงว่าครูสมาธิเนี่ยไม่ใช่ว่าเรียนจบแล้วจะเป็นครูได้
อ่าไม่หลักสูตรครูสมาธิพระอาจารย์หลวงพ่อว่าตั้งขึ้นมาเพื่อให้เป็นครูตัวเองเป็นหลักก่อน
เจ้า อื
ครับครับ
ม
จากนั้นก็ขยายไปยังญาติพี่น้องที่ใกล้ตัวเอง
สอนตัวเก่าก่อนเจ้า เจ้า
อื
เพื่อนฝูงอะไรพวกนี้นะครับ
ม
เจ้า
จะไปสอนครูสมาธิด้วยกันนี้ยังไม่ได้ครับ
ครับ
ถ้า
อืม
ครับ
ถ้าอยากจะสอนก็ต้องมาหลักสูตรอาจาริยสาอย่างที่ที่
อีกหลักสูตรอาเจ้า
ว่าค่ะ
อ๋อแหมหลักสูตรหนึ่ง
แถมหลักสูตรหนึ่งแสด
ค่ะ ใช่
ครับ
อัน แสดงว่าคนที่จะมาเรียนครูสมาธิเนี่ยนะเจ้า บ่จำเป็นต้องเป็นครู
ไม่จำเป็น
โอ้ไม่จำเป็นเลย
เป็นไผก็ได้
ใครก็ได้
ทุกเพศทุกวัย
ทุกเพศทุกวัย
ใช่ใช่ค่ะ
ตอนนี้เท่าที่สำรวจดูแล้วอายุน้อยสุดก็คือสิบสามปี
อืม เจ้า
สิบสามปีก็เรียนได้แล้วมันีก็
อ๋อสิบสามป
สิบสามปีมีที่
ครับ
เจ้า
น้อยสุดนะครับโดย
อ๋อ
อ่า
เจ้า
ครับ
เฉพาะรุ่นห้าสิบที่ผ่านมามากสุด
อืม
อืม
นั้นนะครับเกือบแปดสิบนะครับ
อ
เกือบแปดสิบ
ืม
อืม เปิ้นก็เรียนตัวกันพร้อมกันเลย
เรียนด้วยกันเลยครับ
อ๋อเจ้า
แล้วจากนั้นความสามัคคีเขาก็จะเกิดขึ้นไม่ว่าอายุน้อยหรืออายุมากจะเป็น
ครับ
เจ้า
ก้อนเดียวกันนะครับ
อู้กันฮู้เรื่อง
อ๋อ
รู้เรื่องเลยครับ
อ
ใช่ค่ะ
เรียนืจบนี่คือมีใบประกาศให้อย่างนี้เลยก็ครับ
ม
มีเลยครับมีใบประกาศเป็นใบประกาศทางนี้เขาเรียกว่าใบประกาศทางอิเล็กทรอนิกส์แหละ
เจ้า
ครับ
นะ
เจ้า
ครับ
แต่ว่าทางสถาบันก็จะปริ้นให้ให้กับผู้ที่เรียนเพื่อที่จะเอาไปเป็นเขาเรียกอะไรนะไปเป็นความภาคภูมิใจอย่างน้อยๆตัว
เจ้า
อืม
เองก็ได้ผ่านความมานะวิริยะอุตสาหะจนได้ใบประกาศนี้มาได้หกเดือน
ผ่านหลักสูตรนี้เจ้า อืม
ครับครับลำปางเขาอยู่ตีวัดเชตวัน
วัดเชตวันครับ
แถวไหนของลำปางก็ครับพูดถึงวัดเชตวัน
อยู่อยู่แถวใกล้ๆตลาดเอ่อเขาเรียกตลาดเทศบาลนะครับแล้วก็อยู่ติดเกือบจะติดกับที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
ครับ อืม
แล้วก็เป็นเส้นที่จะว่าไปแล้วเกือบจะเป็นใจกลางของเมือง
ครับครับ
จุดหนึ่งครับ
เจ้า
ก็ก็จะเป็นสำนักงานอยู่หั่นก็คือไปสมัครที่หั่น
ได้ครับได้ที่นั่นเลย
แม่นก็ครับแล้วก็เวลาไปเฮียนก็ต้องเฮียนตรงหั่นเลยเหมือนกัน
ครับ แต่นี้สำหรับ
เจ้า
คนที่สนใจทั่วไปที่ไม่ได้อยู่ในลำปาง
เจ้า
ครับ
อืมเจ้า
ก็สามารถที่สมัครเอ่อที่จังหวัดอื่นได้
อืม
ซึ่งสถาบันมีอยู่ทั้งหมด สามร้อยสิบสอง สาขา อย่างที่เชียงใหม่ก็จะมีแถวเอ่อดอยสะเก็ด
เจ้า
วัดหลวงธรรมสามัคคีเนี่ยนะมีที่วัดพระนอนขอนเมืองแม้แต่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็มีสาขาอยู่ครับผม
ครับ อ๋อครับอ๋อมีหลายตีหลายแห่งเหมือนกันเนาะ
ครับ
ระยะเวลาเฮียนหกเดือนจะเอียครับเฮียนตึงเสาร์ติดตัวเฮียนวันธรรมดาตัวสมมติขาดติดภารกิจแต่แต่อย่างเงี้ยครับจะต้องจะได้ต้องมีการเฮียนซ่อมเฮียนเสริมอย่างอี้ก่อนครับ
อ๋อมีครับ
ครับ
อ่าถ้าสมมุติว่าคนที่เรียนภาคจันทร์ถึงศุกร์
เจ้า
ขาดนะคะ จะไปเรียนเสริมในภาคเสาร์อาทิตย์ก็ได้ แต่ต้องก็ต้องดูรอยต่อให้ดีว่าตัวเองขาดหัวข้ออะไร
เจ้า
ครับ
ในทำนองเดียวกันถ้าภาคเสาร์อาทิตย์ขาด ก็จะมาเรียนเสริมของภาคจันทร์อาทิตย์ก็ได้ค่ะ และก็ถ้าเราจะไปต่างจังหวัดนะคะอุ้ยวันนี้จำเป็นต้องไปแต่มันจะต้องเรียน
เจ้า
ก็สามารถที่จะไปเรียนที่ต่างสาขาก็ได้
อ๋อ
ค่ะเราก็เอื้ออำนวยให้ตลอด
เพื่อให้มันต่อเนื่องกัน
ค่ะ ใช่
เจ้า
ใช่ค่ะ
สมมติวันนี้ผมจะไปทั่วลาตีแม่ฮ่องสอนแม่ฮ่องสอนมีอยู่แล้ว
มีค่ะ
ก็แวะไปเฮียนตีแม่ฮ่องสอนให้ก็ได้เหมือนกัน
ได้เลยค่ะเราก็จะ
รุ่นหนึ่งเป็นทับกันนักก็ครับ
ก็จริง ๆ แล้วไม่ limit จำนวนนะครับ
ครับ
ก็อยู่ในช่วงเฉลี่ยโดยทั่วไปก็คือ สามสิบถึงสี่สิบ คน
เจ้า
นะอยู่ในช่วงนี้นะครับ
ครับ
แล้วผมขออนุญาตเสริมจากวิทยากรท่านนี้นะครับอาจารย์ท่านนี้ก็คือ
ครับ
กรณีที่เรียนเสริม
เจ้า
เดี๋ยวนี้พระอาจารย์หลวงพ่อไม่ได้เปิดหลักสูตรที่จะต้องไปเรียน onsite ณตำแหน่งที่ตั้ง
ครับ
มีออนไลน์
ออนไลน์ด้วย
ออนไลน์ด้วยนะ
เจ้า
ซึ่งหลักสูตรครูสมาธิถ้าเป็นหลักสูตรเดียวกันเนื้อหาเกือบจะเหมือนกันทุกประการ ก็คือวิทันตศาสตร์ออนไลน์
ครับ
เจ้า
สามารถเรียนผ่านทางทางเน็ตนี่นะครับ ครูสมาธิที่ไม่ได้เรียนขาดสามารถไปเรียนออนไลน์ได้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ากรณีที่บางสาขาอาจจะเปิดแค่ภาคเสาร์อาทิตย์ แล้วไม่ได้เปิดจันทร์ถึงศุกร์
อ๋อ
ในจังหวัดตัวเองก็ไม่มีจันทร์ถึงศุกร์จะทำไงเรียนเสริม
ครับ
ก็ไปขอเรียนเสริมกับสาขาอื่นทั่วประเทศที่เปิดออนไลน์
อ๋อ
คือ
ได้ครับ
หลักสูตรพระอาจารย์หลวงพ่อเนี่ยยืดหยุ่น
ครับ
ค่อนข้างสูงค่ะ พยายามที่จะเอื้อให้
เจ้า
อำนวยความสะดวกให้ทุกอย่างเลยค่ะ
อื
อืมและอย่างนี้กรณีที่ไปเรียนตึงวันทั้งวันเนี่ยนะเจ้า มีค่าใช้จ่ายก็เจ้า
อ๋อค่าใช้จ่ายในไม่มีเลยนะครับ
ครับครับ
อาหารฟรีนะครับ
เจ้า
ค่าใช้จ่ายฟรีหมดทุกอย่างน้ำดื่มอะไรไม่ต้องเลยครับ พี่เลี้ยงเขาก็จะดูแลให้
อืม
มีแค่ยกเว้นนิดเดียว
ครับ
สมมุติว่าหนังสือที่เราจะ
เจ้า
จะเอ่อนำมาเรียนเนาะ
เจ้า
ก็ต้องต้องอาจจะต้องบูชา
อ๋อ
อ่าบูชานิดหนึ่ง
เจ้า
แต่ไม่จำเป็นไม่บังคับให้ซื้อ
ครับครับ
ไม่บังคับให้บูชา
เจ้า
ถ้ามีใครที่สามารถจดจดบันทึกได้ แต่เขาไม่ให้อัดเทปนะ
ครับ
ให้จด
จด
บันทึก
เอา
ข้อความนี้ได้เกิดไม่ต้องซื้อหนังสือ ไม่ต้องบูชาหนังสือ
อ๋อจะอันก็ได้เหมือนกันเนาะ
การจดก็คือการฝึกสมาธิโต
ถูกต้อง
ใช่ครับถูกต้องครับ
เจ้า
บรรยากาศก็จะยังที่เฮาหันตอนนี้เนาะก็เขาเป็นกำลังจะมาสมาธิกันจะเอี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้
ฝึกสมาธิครับ
อันนี้เป็นบางเป็นต่างสาขาวัดเชตวันที่ไปอีกที่หนึ่งนะครับอ่านี่อันนี้
เจ้า อืมเจ้า
อ๋อ
นี่นี่ที่วัดเชตวันภาพนี้นะฮะ
ครับครับ
เจ้า แสดงว่าสมาธิของที่วัดเชตวันหรือสถาบันแตกต่างจากที่อื่นก่อเจ้า
ก็ ก็มีนะคะ
ครับ
เจ้า
คือบาง บางที่เนี่ยอาจจะใช้กำหนดที่ลมหายใจ
เจ้า
หรืออาจจะยุบหนอพองหนอ อาจจะย่างหนอยกหนออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เจ้า
แต่ว่าของ เอ่อ พระอาจารย์หลวงพ่อสายหลวงปู่มั่นเนี่ยนะคะท่านบอกว่าเป็นการทำสมาธิสัมมาสมาธิหรือทางสายกลาง
เจ้า
ก็คือ
อืม
การทำสมาธิไม่มากไม่น้อยเกินไป เป็นสัมมาสมาธิที่ ที่ถูกต้องคือยังไง ก็คือว่าเวลาเราจะเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิเนี่ย
อืม ครับ
เราจะใช้การนึกบริกรรมพุทโธในใจนะคะ
อืม
เมื่อคำบริกรรมพุทโธหายก็จะอยู่ที่ลมหายใจเป็นอานาปานสตินะคะ
อืม
คือเวลาที่ใช้ในการทำก็ไม่ ไม่นานแค่ สามสิบ นาที เดินจงกรม
เจ้า
สามสิบ นาที นั่งสมาธิ สามสิบ นาที หรือถ้าใครไม่มีเวลาจริงๆ
ครับ
พระอาจารย์หลวงพ่อมีหลักสูตรหนึ่ง เรียกว่าหลักสูตรวิทิสาสมาธิ
เจ้า
ครับ
อืม
ใช้เวลาเพียง ห้า นาที
อืม
สาม ครั้ง วันหนึ่ง สาม ครั้ง ตอนเช้าจะหาช่วงไหนก็ได้
เจ้า
ตื่นนอนก่อนจะลุกจากที่นอน ห้า นาที
ครับ
ช่วงกลางวัน ห้า นาที ตอนเย็นก่อนจะนอน ห้านาที
เจ้า
พระอาจารย์หลวงพ่อบอกว่าเป็นการสะสมพลังจิตไปเรื่อยๆ ก็จะทำให้เรามีพลังจิตมีกำลังใจเข้มแข็งเพิ่มขึ้นมาได้ อันนี้ค่ะ
อ๋อ มีทั้งระยะสั้น ห้า นาที
ใช
สาม ค่รั้งต่อวัน แล้วก็ระยะยาว
ใช่ค่ะ
มีทั้งเดินจงกรมนั่งสมาธิ แล้วก็มีฟังบรรยายเลคเชอร์ไปตัว
ไปไม่ด้วย
ในแต่ละวันก็จะประมาณนี้มันก็ครับหลักสูตรแต่เรา
ใช่ค่ะ
อืม
เรียนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อย่างที่หลวงพ่อได้บอกว่าเป็นหลักสูตรที่ยืดหยุ่น
เยอะ
ไม่
อืม
ยืดหยุ่นสูงมากใช่
จำเป็นจะต้อง ไม่จำเป็นจะต้องตามหลักสูตรเป๊ะ
ไม่ค่ะ
สามสิบ นาทีสามสิบ
อืม
จะมา ห้า นาทีก็ได้
ได
นี่แส้ดงว่าการ อ่า เจริญสมาธิ การนั่งสมาธิแบบนี้คือมีประโยชน์
มีประโยชน์ค่ะ
อัน
อ่า
ผู้คนก็เลยมานิยมมาเรียนนัก
ครับ
มีประโยชน์จะใดพ่องเจ้า
ค่ะ
มี
อืม
อ่ะเดี๋ยวมีมีมีเอ่อคำถามบางคำถาม
เจ้า
ครับ
มีบางคนถามว่าเอ๊ะไม่ต้องทำสมาธิก็มีความสุขได้
อืม อืมเจ้า
อืม
อันนั้นหมายความว่าบุคคลผู้นั้นมีสมาธิจากธรรมชาติเยอะ
อื
ที่ได้จากการนอน
อืม
ม
หลับนะการ
เจ้า
ครับครับ
ทำงานจดจ่อเนี่ยเยอะ
เจ้า
นะแต่มีจำนวนไม่มากนักในเปอร์เซ็นต์ของประชากรที่มีนะครับคนโดยทั่วไปพวกเราจะได้สมาธิธรรมชาติได้จากการนอนแล้วตื่นขึ้นมาทำงานก็จะใช้หมดไป
เจ้า อืม
สมมติว่าเรามีการทำงานที่ลุยไม่ได้นอนหลับพัก
แม่น เจ้า
ครับ
ผ่อนไม่เพียงพอ
อืม เจ้า
สมาธิธรรมชาติก็จะลดลงความหงุดหงิดอารมณ์ต่างๆ
อืม
อืม
ปะทะเข้ามาก็จะจะเครียดเข้ามามากขึ้น
ความเครียดเจ้า
ในกรณีนี้ถ้าเราทำสมาธิสร้างขึ้น มันจะเป็นการสะสมไปเรื่อยๆ
ครับ
อ๋อเจ้า
แล้วเมื่อวันใดที่เราขาดสมาธิธรรมชาติอยู่เนี่ย สมาธิที่สะสมอยู่ มันจะถูกนำมาใช้โดยอัตโนมัติ
อ๋อ กาครับ
โดย โดยเราไม่ได้สั่งการให้
อืม
เนี่ยแหละ
เขามานะจะเป็น
กาครับ
เจ้า
อัตโนมัติเลย
ใช่ใช่
เราควรสะสมของเราไว้แม่นก่อ
เหมือน
ครับ
ถูกต้องค่ะ
ถึงบอกว่าต้องมีการฝึก
อ๋
ฝึกครับ
สมาธิ
อ
มันเหมือนแบตเตอรี่ power bank นะครับ
ครับครับ
อาเจ้า
<chuckles>
จะถูกดึงเอามาใจ๊เองโดยอัตโนมัติถ้าเจอ
ครับ
ถูกต้องค่ะ
สถานการณ์ตี ตีต้องใจ๊สมาธิละ
อืม เหมือนพลังมันมาโดย
ครับ
อ๋
ธรรมชาติ
นั่นนั่นคือ
อผมพอจะ
เจ้า
นั่นคือเราจะมีตัวสติ
คิดภาพออก
อืมตัวสติ
สติคือการระลึกขึ้นมาได้จะจะสติตัวนี้ระลึกได้พอระลึกได้เขาจะเป็นตัวเตือนให้เราว่า
อืม เจ้า
ครับ
อืมอย่าเพิ่งผลีผลามนะ
อา เจ้า
เราควรจะใจเย็นเราควรจะตั้งสติใช้ปัญญาคิดหาวิธีการที่จะมาแก้ไขปัญหาอันนี้ค่ะสิ่งที่ที่เราจะได้ที่บอกว่าเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติค่ะ
อืม เจ้า
คุณผู้ชมตรงวันนี้เราต้องใจคำว่าสังคมเราหัวฮ้อนกันนัก
แม่นแล้วเจ้า
ใช
ขับรถ่ก่ายกัน กดแตรใส่กัน
อืม
กะผิดหัวกันละโกรธกัน
โขดแล้วนะแม่นแล้วเจ้า
ใช่
แล้ว
ถูกต้อง
อันผมว่าต้องต้องควรจะมีเจ้าอี้เข้ามา
อืม
ต้องต้อง
ครับ
สะสม
อืม
ค่ะค่ะ
สมาธิตัวเก่าไว้เองนะครับ
เปิ้นถึงบอกสติมาปัญญาเกิด
ปัญญาเกิดถูก
ใช่
ครับ
ต้องครับ
อันนี้จะจะเห็นได้จากทุกๆครั้งที่มีจบหลักสูตรนะคะ
เจ้า
ครับ
ก็จะมีการแสดงความรู้สึกก็คือนักศึกษาจะมาแสดงความรู้สึกสิ่งหนึ่งที่เราเห็นนักศึกษาเขาสะท้อนกลับมานะคะก็คือว่าคนที่สมาธิสั้นต้องใช้ยานอนหลับเกิดความเครียดฟุ้งซ่านเนี่ยนะคะ
ครับ
เจ้า
ปรากฏว่าพอเขามาเรียนได้ระยะหนึ่งเนี่ยเขาเลิกใช้ยา
อื
เขา
อืม
ม
นอนหลับค่ะแล้วก็จิตใจเย็นขึ้นค่ะลดระดับความร้อนแรงของ
ผม
เจ้า
อารมณ์เนี่ยได้ดีขึ้น
สำหรับผมผมจะได้ยินจากละออนตีติดมือถือเล่นเกมอยู่ตลอด
อืม
อื้อฮือ
เวลาพอมาอยู่ตรงนี้ก็คือสามารถแบบห่างจากมือถือได้เลยเหมือนกันอย่างเงี้ย
ได้ได้
แม่น
ผมก็เออมันก็มันก็ดีหลายข้อเหมือนกันเนาะสำหรับการ
ได้ นำไปใช้ได้ค่ะสำหรับเด็กใช่
การได้มาเรียนอย่างอี
ใช่ค่ะ
ช่องทางในการสมัครแล้วครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมตีอยู่ทางบ้านแล้วสนใจจะสมัครครับมีช่องทางสมัครทางไหนได้พ้องครับ
อ๋อ โดยทั่วไปทั่วประเทศสาขาทั่วประเทศเนี่ย
ครับ
มันจะมีช่องทางอยู่สอง สองช่องทางใหญ่ๆ
เจ้า
ไปสมัครที่สาขานั้นๆโดยตรง
ครับ
อันที่หนึ่งเนาะ อันที่สอง บางสาขามีการส่งเหมือนกับ Google Form ให้สมัครทางออนไลน์ อาจจะ เอ่อ มีการประกาศทาง Facebook อะไรทั้งเนี้ย
ครับ
ทางออนไลน์ ซึ่งก็ได้สองทางนี้แหละครับ จากนั้นก็จะมีการเรียนเชิญผู้ที่สมัครเนี่ยเข้ามาปฐมนิเทศแล้วถึง
อืม
อ๋อมี
จะเริ่มการเรียน
เจ้า
ปฐมนิเทศตัวไว้เอื้อเนาะ
ครับมีปฐมนิเทศ อย่างรุ่น ห้าสิบเอ็ด เนี่ย ก็จะมีการปฐมนิเทศในวันที่ สิบ มีนา
อื
เจ้า
ม
สิบ มีนา พร้อมกันทั้งสองภาคนะฮะ
ครับ
เจ้า
ภาคจันทร์ถึงศุกร์ทั้งภาคเสาร์อาทิตย์
อืมเจ้า
แล้วก็จะเริ่มเรียนกันเนี่ยภาควันจันทร์ถึงศุกร์ก็จะเริ่มเรียนวันที่ สิบเอ็ด มีนาเลย
อื
อืม
นะแล้วก็
ม
ปฐมนิเทศปุ๊บ
ภาคเสาร์อาทิตย์ก็จะไปเริ่มเรียนวันเสาร์ที่
เริ่มเรียน
สิบหก มีนาเนี่ย
อา
อ๋อ
ครับ
เสาร์อาทิตย์คือสิบหกมีนา
อันเนี้ยหมายความว่าทั้งสาขาลำปางกับทั้งสาขาอื่นๆปฐมนิเทศพร้อมกัน
พร้อมกันหมดเลยครับ
พร้อมกันทั่ว
พร้อมกันค่ะ
เปิดเรียนพร้อม
ประเทศ
พร้อม
กัน
เจ้า
กันค่ะ
อ๋อเป็นเรียนพร้อม
เป็น
อ๋อเจ้า
กันอย่างอี้
เป็นการปฐมนิเทศแบบออนไลน์นะ
ใช่
สด
ครับ
เจ้า
ถ่ายทอดมาจากวัดธรรมมงคล
อื
ที่กรุงเทพมาเลยครับ
อืมเจ้า
ม ครับ
พร้อมกันทั่วประเทศเลยเนาะ
ครับ
อ๋อถึงถึง
เป็นเป็นเอกภาพ ต้อง
ครับ
เจ้า
บอกว่าเป็นเอกภาพเพื่อที่จะ เอ่อ ให้ยึดหลักตามแนวทางของพระอาจารย์หลวงพ่อค่ะ
ครับครับอ๋อถึงว่าเนาะว่าอย่างที่บอกว่าอ่ะถ้าเราติดธุระ
อืม
อืม
วันไหนแล้วเราไปสามารถไปขอเฮียนตรงนั้นเพราะว่าการเฮียนเฮียนพร้อม
เจ้า
ใช
กันทุกจังหวัด
พร้อมกั่น
ใช
ทุกจังหวัด
ทุกสาขา
่ใช่
ทุกสาขา
หรือจะออนไลน์ก็ได้
ครับ ครับ
อืม
เจ้า
อันเดียวจะฮือตึงสองท่านนะครับฝากทิ้งท้ายหำกำหนึ่งโดยเฉพาะการเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับเข้ามาร่วมกันเป็นหลักสูตรครูสมาธิของสถาบันพลังจิตตานุภาพครับเรียนเชิญคุณตังชัยธวัฒน์ก่อนเลยเลยครับ
ก็กรณีหลักสูตรนี้นะครับ เอ่อ พระจะว่าไปแล้วพระอาจารย์หลวงพ่อสร้างหลักสูตร เน้นหนักไปทางสมาธิขั้นพื้นฐานสัมมาสมาธิ
ครับ
เหมาะพระจะว่าไปแล้วเหมาะกับฆราวาสอย่างมากๆนะฮะ
เจ้า
เอ่อ ถ้าเป็นสมาธิอีกแบบหนึ่งซึ่งขั้นสูงไปนั้นอาจจะเหมาะกับพระภิกษุ แต่สมาธินี้จะเหมาะกับฆราวาสในการดำรงชีพอยู่นะ
อืม
แล้วก็ตัวพระอาจารย์หลวงพ่อก็บอกว่าหลวงปู่มั่นเคยบอกว่าถ้าจะสอนสมาธิกับประชาชนโดยทั่วไป
เจ้า
จะต้องเอาเศรษฐกิจนำด้วย
อื
อื
ม
ม
เพราะอย่างนั้นจะไม่สามารถสำเร็จได้
ครับ
เจ้า
ข้อนี้สำคัญเพราะว่าคนที่ทำมาเรียนสมาธิ เขาก็ต้องทำมาหากินด้วยนะครับ เลี้ยงชีพของเขาด้วย นี่กรณีนี้นะครับก็ขอฝากไว้ว่าถ้าหากว่าสนใจสมาธินะครับ
ครับ
ก็สามารถที่จะติดต่อสถาบันพลังจิตตานุภาพทั่วประเทศเลยทุกสาขา
อืมเจ้า
ครับ
สามารถเรียนได้เลยครับ
ครับเวลาเหลือน้อยครับคุณนวลศรีครับมีอย่างจะ
เจ้า
ค่ะ
เพิ่มเติมก็ครับ
ก็เพิ่มเติมว่า อ่า สมาธิต้องบอกว่าเหมาะกับสังคมปัจจุบันมาก
ครับ
ปัจจุบันนี้มาก เพราะว่าสังคมเราเปลี่ยนไปมาก ความเร่งรีบในการที่จะทำมาหากิน การที่จะมีเวลาเอาใจใส่ตัวเอง เอาใจใส่ครอบครัวเนี่ยก็ไม่มี เอ่อ การบีบคั้นของเรื่องของเศรษฐกิจ ต้องกินต้องใช้ทุกอย่างทำให้คนเราเนี่ยมีอารมณ์ร้อน
เจ้า
เกิดความเคร่งเครียด ความฟุ้งซ่านนะคะ
อืม เจ้า
สมาธิจะเข้ามาช่วยตรงนี้ได้มากเลยค่ะ ก็ขอ
อืม
เอ่อ ประชาสัมพันธ์ให้กับทุกๆท่านสนใจก็สมัครได้ในสาขาที่จังหวัดที่ท่านอยู่ได้ค่ะ
เจ้า เจ้า
ครับก็ว่าของจังหวัดลำปางนะครับไปตีเฟซบุ๊ก
ค่ะ ค่ะ
สถาบันพลังจิตตานุภาพ
ค่ะ
สาขาสองวัดเชตวันลำปางนะครับก็จะมี
ครับผม
รายละเอียดใน Facebook ตรงหันนะครับแล้วว่าคุณผู้ชมอยู่จังหวัดไหนก็สามารถสมัครจังหวัดนั้นๆได้เลยสำหรับการเป็นครูหลักสูตรครูสมาธิของสถาบันพลังจิตตานุภาพวันนี้รายการเช้านี้ที่ภาคเหนือนะครับต้องขอบพระคุณผู้ร่วมรายการถึงสองท่านนะครับถึงคุณชัยธวัฒน์จารุทัศน์และคุณนวลศรีจารุทัศน์อาจารย์ประจำสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาสองวัดเชตวันจังหวัดลำปางยินดีถึงสองท่านเลยครับ
เจ้า เจ้า ดีเจ้า
ครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวย่างกันกำเดียวก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าส่งใต้รายการกันต่อเลยครับ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ